สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Aksorn Learn วันนี้ก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ นักเรียนคะถ้านักเรียนยังพอจำเนื้อหาที่ได้เรียนกันไปในคาบที่แล้วได้ ครูแนทก็ได้สอนเรื่องของการประสมคำในสระเอะไปใช่ไหมคะรวมถึงคาบก่อนๆหน้านั้นเนี่ยครูแนทก็ได้สอนเรื่องของการประสมคำในสระต่างๆของภาษาไทยไปเยอะแยะมากมายเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นสระอะสระอิสระอึ อ่ารวมถึงสระต่างๆที่เคยได้เรียนกันไปในคาบแบบก่อนแรกๆเลยนะคะตอนแรกๆเลยไม่ว่าจะเป็นสระอานะคะสระไอสระเอาต่างๆนะคะ วันนี้ครูแนทก็จะสอนเรื่องของการประสมคำในสระ อีกเช่นเคยค่ะเพียงแต่ว่าสระที่ครูแนทจะนำมาสอนในคาบนี้เนี่ยจะเป็นสระอีกสระหนึ่งนะคะเป็นสระอีกตัวหนึ่งที่นักเรียนยังไม่เคยได้เรียนกันไปนั่นเองนั่นก็คือการประสมคำกับสระแอะนั่นเองค่ะอ่าการประสมคำกับสระแอะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาไปพร้อมๆกันนะคะแต่ครูแนทขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ย เปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรเพื่อเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของการประสมคำในสระแอะไปพร้อมๆกับครูแนทค่ะ การประสมคำกับสระแอะในภาษาไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาแน่นอนว่าครูแนทก็อยากจะสอน อ่าให้พวกเราเข้าใจเบื้องต้นหรือว่าเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับการประสมคำก่อนนะคะเพื่อที่เวลาเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยมันจะได้ไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น เช่นเคยค่ะถ้านักเรียนจำกันได้ในการเรียนเรื่องการประสมคำครูแนทก็มักจะมีแบบฝึกหัดนี้มาให้นักเรียนทุกคนได้ทำความรู้จักกับสระต่างๆกันก่อนเสมอนะคะซึ่งวันนี้ก็คือสระแอะนั่นเอง กรอบสี่เหลี่ยมที่ครูแนทให้นะคะมีสองกรอบกรอบแรกคือพยัญชนะกรอบแรกคือพยัญชนะเพราะว่าทุกตัวที่ครูนำมาเนี่ยก็เป็นพยัญชนะในภาษาไทยทั้งหมดนะคะส่วนกรอบสีเขียวเข้มที่อยู่ตรงกลางเป็นสระ ในที่นี้คือสระแอะนะคะทุกตัวเป็นสระแอะ นักเรียนลองทำไปพร้อมๆกับครูแนทนะคะว่า คำต่อไปนี้เนี่ยเมื่อประสมกันแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นคำว่าอะไรในภาษาไทยเอ่ย คำแรกค่ะ กอแอะ อ่านว่าแกะ กอแอะแกะ คอแอะ แคะ คอแอะแคะคอในที่นี้คือคอควายนะคะคอที่คือคอควาย ตอ แอะ แตะ ตอแอะแตะ ลอแอะ และ ลอแอะและ ปอแอะ แปะ ปอแอะแปะ นักเรียนคะ คำที่เกิดขึ้นใหม่ที่ครูเขียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งคำว่าแกะคำว่าแคะคำว่าแตะคำว่าและหรือคำว่าแปะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทั้งห้าคำเนี้ยที่เราทำไปพร้อมๆกันเนี่ย ทั้งหมดคือคำที่ประสมด้วยสระแอะ อ่าทั้งหมดคือคำในภาษาไทยที่ประสมด้วยสระแอะ ถ้านักเรียนยังพอจำความรู้เรื่องของการตรึงสระได้ ตอนที่ครูแนทสอนเรื่องการตรึงสระครูแนทบอกว่าเราจะสนใจแค่สระ เช่นถ้าสมมุติว่าเราเรียนเรื่องการตรึงสระแอะตรึงสระแอะนะคะ เราก็จะต้องสนใจแค่สระแอะ เราจะไม่ได้สนใจว่าพยัญชนะต้นคืออะไรตัวสะกดคืออะไรไม่ดู แต่ทุกคำจะต้องเป็นคำที่ดูแค่สระแอะเท่านั้น แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการประสมคำเราจะดูแค่สระไม่ได้ เราจะต้องดูทั้งพยัญชนะต้นดูทั้งสระ ดูทั้ง วรรณยุกต์ถ้ามีนะคะรวมถึงดูทั้งตัวสะกดด้วยถ้าเกิดมี ว่าคำเหล่านั้นเมื่อประสมแล้วเกิดเป็นคำว่าอะไร อย่างเช่นคำว่าแกะ คำว่าแกะ คำว่าแคะคำว่าแตะคำว่าและคำว่าแปะที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างเนี้ยก็ล้วนแต่เป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เราเมื่อเราพอจะเข้าใจตัวอย่าง คร่าวๆเกี่ยวกับคำที่ประสมด้วยสระแอะรวมถึงเข้าใจความแตกต่างระหว่างการตรึงสระกับการประสมสระแล้วครูก็จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของการผสมคำกับสระแอะ การประสมคำกับสระแอะเนี่ยมันก็เหมือนนะคะเหมือนกับการประสมคำในสระอื่นๆของภาษาไทยเลยนะคะเพราะไม่ว่าจะสระใดก็ตามถ้าเป็นการประสมคำวิธีการเหมือนกันคือเราจะต้องนำพยัญชนะ กับสระมาประสมกัน ในที่นี้คือการนำพยัญชนะก็คือพยัญชนะต้นนะคะกับสระแอะ อ่าขีดเส้นใต้ตรงสระแอะเพราะวันนี้เราเรียนสระแอะกันอยู่นะคะ คือการนำพยัญชนะกับสระแอะมาผสมกัน เพียงแต่ว่าในการเขียนนั้น เราจะเขียนให้พยัญชนะทำไมคะ อยู่ตรงกลางของสระแอะ อ่า เราต้องเขียนให้พยัญชนะอยู่ตรงกลางของสระแอะ ทำไมครูแนทถึงย้ำว่าให้อยู่ตรงกลางของสระแอะ เพราะถ้านักเรียนจำได้ ในการประสมคำกับสระอื่นๆ มันไม่ใช่ทุกตัว อ่า ไม่ใช่สระทุกตัวที่เราจะเขียนพยัญชนะให้อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ บางครั้งเราก็เขียนสระอยู่ด้านบนบ้าง อ่า สระอยู่ด้านหน้า สระอยู่ด้านหลัง หรือว่าอยู่ด้านใต้พยัญชนะก็มี แต่ถ้าเป็นสระแอะ เราจะต้องเขียนให้พยัญชนะนั้นอยู่ตรงกลางของสระแอะเสมอนะคะ และคำในสระแอะมันก็เหมือนกับคำที่ผสมกับสระอื่นๆของภาษาไทย เพราะอะไร เพราะคำที่ผสมกับสระแอะก็เป็นคำที่อาจจะมีวรรณยุกต์ก็ได้ ไม่มีก็ได้ ถ้ามีความหมายของคำก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปวรรณยุกต์ที่เราใส่นั่นเองนะคะ เพราะว่าคำในภาษาไทยเนี่ยวรรณยุกต์มีความหมายนะคะ แต่ว่าครูก็ขอยกตัวอย่างก่อนละกันนะคะ ยกตัวอย่างคำที่ผสมกับสระแอะแบบไม่มีวรรณยุกต์ให้นักเรียนได้เข้าใจก่อนนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างคือคำที่ผสมด้วยสระแอะแบบไม่มีวรรณยุกต์ เช่น คำแรกอ่านว่าแพะ คำว่าแพะเกิดจากพอ แอะ แพะ พอแอะแพะ คำต่อมาแทะ แทะเกิดจากทอแอะแทะ ทอแอะแทะ ทอในที่นี้คือทอทหารนะคะ ทอทหาร ทอแอะแทะ คำต่อมาค่ะ คำนี้อ่านว่าแฉะ แฉะเกิดจากฉอแอะแฉะ ฉอแอะแฉะ ฉอคือฉอชิงนะคะ ฉอที่นี้คือตัวฉอชิงนั่นเอง นักเรียนจะสังเกตได้ว่าทั้งคำว่าแพะ คำว่าแทะ แล้วก็คำว่าแฉะที่ครูแนะนำมาเป็นตัวอย่าง ทุกคำ ทุกคำในการเขียนประสมคำ เราจะต้องใส่พยัญชนะต้นไว้ตรงกลางของสระแอะเสมอ นะคะ เสมอ นี่คือตัวอย่างของคำที่ผสมกับสระแอะแบบไม่มีวรรณยุกต์ ถามว่ามันมีคำที่ผสมกับสระแอะแบบมีวรรณยุกต์ไหม มี มีค่ะ การประสมคำที่มีวรรณยุกต์ในสระแอะเนี่ยเหมือนกับการประสมคำแบบไม่มีวรรณยุกต์ทุกประการนะคะวิธีการเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าในกรณีที่มันมีวรรณยุกต์ เราจะต้องเขียนหรือใส่วรรณยุกต์เนี่ยไว้ด้านบนของพยัญชนะหรือพยัญชนะต้นเสมอ เสมอนะคะ เช่นคำนี้อ่านว่าแปะ คำว่าแปะเกิดจากปอ แอะ แปะ ใส่วรรณยุกต์เป็นวรรณยุกต์ที่กำหนดให้คือไม้ตรีอ่านว่าแปะ ปอแอะแปะไม้ตรีแปะ คำต่อมาคำนี้อ่านว่าแกะ แกะเกิดจากกอแอะแกะ ใส่ไม้ตรีอ่านว่าแกะ กอแอะแกะไม้ไม้ตรีแกะ คำนี้อ่านว่าแตะ แตะเกิดจากตอแอะแตะใส่ไม้ตรีเป็นแตะ แปะ แกะแตะ ทั้งสามคำที่ครูนำมายกตัวอย่างเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะทั้งสิ้น เพียงแต่ทุกคำเป็นคำที่มีวรรณยุกต์ ดังนั้นเมื่อนักเรียนพิจารณาหรือว่า ดูจากคำที่ครูนำมายกตัวอย่างนักเรียนก็จะเห็นได้ว่าทุกคำนะคะที่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ย ครูจะใส่วรรณยุกต์ไว้อยู่ด้านบนของพยัญชนะเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปอปากอไก่หรือว่าตัวตอเต่านั่นเองถ้ามีวรรณยุกต์แล้วคำนั้นเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะนะคะเราจะใส่วรรณยุกต์ไว้ด้านบนของพยัญชนะต้น นอกจากนี้แล้วอย่างที่ที่ครูจะบอกและจะสอนนักเรียนเพิ่มเติมคือสระแอะมันเป็นสระที่มีลักษณะพิเศษค่ะ เพราะอะไร เพราะในกรณีที่คำคำนั้นเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะและมีตัวสะกดขีดเส้นใต้ตรงคำว่ามีตัวสะกด ถ้าเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะ แล้วมีตัวสะกด เราจะต้องเปลี่ยนรูปค่ะ ขีดเส้นใต้เลยนะเปลี่ยนรูปสระอะที่อยู่ด้านหลังก็คือสระอะตัวเนี้ย ให้เป็นไม้ไต่คูซึ่งไม้ไต่คูก็คือ มีลักษณะคล้ายๆกับเลขแปดอ่าเลขแปดไทยนะคะคล้ายๆกับเลขแปดไทยแต่ว่าตัวเล็ก เราจะเปลี่ยนสระอะที่อยู่ด้านหลังให้กลายเป็นไม้ไต่คู้แล้วเราจะเขียนไม้ไต่คู้เนี้ยไว้ด้านบนของพยัญชนะต้น ส่วนสระด้านหลังเราจะเปลี่ยนเป็นตัวสะกด เช่น คำว่าแข็ง คำว่าแข็งเกิดจากขอแอะงอแข็ง คำว่าแข็งเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะ ขอแอะงอแข็ง เพียงแต่ว่ามันเป็นคำที่ดันมีตัวสะกด ในที่นี้ก็คือตัวงองู ดังนั้นเมื่อมันเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะแล้วมันดันมีตัวสะกด เราจะต้องเปลี่ยนรูปไอ้เจ้าอะที่อยู่ด้านหลังเนี้ยให้กลายเป็นไม้ไต่คู้ แล้วย้ายมันขึ้นมาให้เขียนอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้น ในที่นี้คือขอไข่นะคะ ส่วนไอ้พื้นที่ข้างหลังให้เราใส่เป็นตัวสะกด ซึ่งคำว่าแข็งตัวสะกดคืององูนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างของการประสมคำด้วยสระแอะแบบที่มีตัวสะกด อ่า แบบที่มีตัวสะกดในการเขียนเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนตัวสะกด เอ่อ เราจะต้องเปลี่ยนสระอะที่อยู่ใน เอ่อ ในสระเนี่ยให้เป็นไม้ไต่คู้นั่นเองนะคะ ส่วนพื้นที่ข้างหลังเราก็ใส่เป็น อ่า ตัวสะกดแทนนะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อนักเรียนเริ่มจะเข้าใจเรื่องของการประสมคำในสระแอะกันแล้ว ครูแนทก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ อ่า โดยที่ครูมีคำอ่านมาให้ คราวนี้ครูมีคำอ่านมาให้ แต่ให้นักเรียนทุกคนเขียนหรือว่าบอกครูว่าคำต่อไปเนี้ยเมื่อประสมในสระแอะแล้วจะเกิดเป็นคำว่าอะไรนะคะ คำอ่านต่อไปเนี้ยเมื่อประสมแล้วจะเกิดเป็นคำว่าอะไร ครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักสองข้อนะคะ ส่วนข้อที่เหลือขอให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ คำแรก นอ แอะ แนะ อ่า นอ แอะ แนะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่ครูแนทบอกไปว่าในการประสมคำด้วยสระแอะ เราจะต้องเขียนพยัญชนะให้อยู่ตรงกลางของสระแอะเสมอ ในที่นี้พยัญชนะคือตัวนอหนู ดังนั้นเมื่อประสมกันแล้วเราจึงต้องเขียนนอหนูเนี้ยให้อยู่ตรงกลางของสระแอะ นอแอะแนะ ตอแอะอะไรคะตอแอะแตะนั่นเองอ่าวิธีการเหมือนกัน ดังนั้นข้อที่เหลือครูขอให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะเพื่อทดทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปในวันนี้ว่านักเรียนเข้าใจเรื่องการประสมคำด้วยสระแอะมากน้อยแค่ไหน ส่วน แบบฝึกหัดสุดท้ายก็เช่นเคยเนาะถ้าเกิดว่านักเรียนได้อ่า เคยเห็นในเนื้อหาคาบก่อนๆคือครูแนทก็จะมีเกมมาให้นักเรียนได้เล่นเป็นการทบทวนความรู้นะคะ คำต่อไปนี้เนี่ยถ้าคำไหนที่มีรูป จะเป็นคำที่ประสมด้วยสระแอะ เพียงแต่ว่ารูปที่ครูนำมาใส่จะเป็นรูปที่ใช้แทนพยัญชนะตัวใดตัวหนึ่งไม่รู้แหละในภาษาไทย นะคะครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนกลับไปลองทำเป็นการบ้านดูซิว่าคำที่ครูกำหนดให้เนี้ยตรงกับคำว่าอะไรอ่าตรงกับคำว่าอะไร เป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องของการประสมคำด้วยสระแอะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะและครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่องของการประสมคำด้วยสระแอะเป็นอย่างดีแล้วนะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครูก็ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นจากแบบฝึกหัดที่ครูฝากให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำในวันนี้รวมถึงนักเรียนทุกคนสามารถทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ของวิชาภาษาไทยที่ได้เคยเรียนมาตั้งแต่เปิดเทอมเลยจนถึงคาบนี้ได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนทขอไปเตรียมการสอนในคาบต่อไปก่อนแล้วพบกันคาบหน้านะคะนักเรียนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education